อ้าว อยู่นั่นเอง มาหาเด็กๆ ป๊าด มีผู้ซอยหลายเถอะวะ ฮะ ตื่นขึ้นมาก็เข็นอย่างเดียวเลยเหรอ เฮ้ย มาแต่เช้าแท้ โอ้ มาตั้งแต่ 7 โมงแล้วเนาะ มีผู้ช่วยเลี้ยงเด็กเยอะแยะเลยค่ะ
คุณนะ
เปลี่ยนมือกันคนละไม้ละมือ เดี๋ยวก็ค่ำเอง คูเปอร์ อ่ะ บายบาย อ่ะ บายบาย โอ้โห บายบายเป็นด้วย เก่งมาก อ่ะ สวัสดีครับ ครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ บายบาย มักจังซี่ติ ฮะ
แมวข้าวเหนียวบ่
โอ้ ซื้อมาละ ซื้อก่อนเข้าบ้าน บายบาย
ตักใส่ถุง
ไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวไหนไหม เข็นรอบหมู่บ้าน
เข็นแค่นี้แหละ บ่ไปไสดอก หน้าบ้านนี้ว่างแล้ว
พ่อเพชรตื่นแล้วเหรอ แล้วน้องทาสีติ
จ้ะ
เจ้าของบ้านตื่นแล้วยัง ถ้าน้องนอนใส่เมื่อคืนนะ ทำงานแต่เช้าเลยเหรอ ขออนุญาตนะคะ ทำงานแต่เช้า ว้าว ทาสี เก็บงานค่ะ งานยังไม่เสร็จ ขึ้นบ้านใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดินดูงานรอบบ้านจ้า พี่น้องทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ